กับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ นี่คือเสียงจากคริสตจักรแม่สายนะ วันนี้กาญจนาจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง โดยพระคัมภีร์ที่นำมาอยู่ใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่5ถึงข้อที่10นะคะ นี่เป็นข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์และบอกแก่ท่านทั้งหลายคือว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความมืดในพระองค์ไม่มีเลยถ้าเราจะว่าเราร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์และยังดำเนินอยู่ในความมืดเราก็พูดมุสาและไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริงแต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างพระองค์สถิตอยู่ในความสว่างเราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็จะทรงชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากความบาปทั้งสิ้นถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลยถ้าเราสารภาพบาปของเราในพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาปก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสาและพระดำรัสของพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ในเราทั้งหลายเลย นี่คือสิ่งที่ยอห์น เพื่อนสนิทของพระเยซูคริสต์ได้บอกต่อนะคะนอกจากจะบอกว่าพระเยซูนั้นเป็นพระวาทะแห่งชีวิตพระองค์คือทางนั้นเป็นชีวิตและเป็นความจริงนะคะพระองค์ยังมีลักษณะอีกอันหนึ่งก็คือความสว่างเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นความสว่างดังนั้นเมื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเองจากการที่เมื่อก่อนอยู่ในความมืดเดินออกมาอยู่ในความสว่างนะคะ ดังนั้นถ้าเราบอกอยู่กับความสว่างเนี่ยเราก็จะได้รับอิทธิพลจากความสว่างไปด้วย เพราะว่าเราได้เห็นพระสิริของพระเจ้า เราได้รู้ว่าหนทางแห่งความสว่างนั้นเป็นอย่างไร เราเริ่มเข้าใจว่า รู้จักพระเจ้าแล้วเราให้พระเจ้านำชีวิตของเราชีวิตเราจำเป็นจะต้องอยากที่จะอยู่ในความสว่างและก็ไม่อยากที่จะกลับไปอยู่ในความมืดแล้วนะคะ เมื่อก่อนเราเคยเป็นลูกจ้างที่ไม่สัตย์ซื่อ เราเอาประจบเอาใจเจ้านายเก่งมากเราเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานของเราเราพูดจากับลูกค้าไม่ดีเพราะเราไม่จำเป็นต้องสนใจลูกค้าของเรานะรายได้ของหัวหน้าเราจะเป็นอย่างไรไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีเงินเดือนอยู่แล้วนะถ้าเรามีความคิดแบบนี้ นะจากอดีตของเราที่เราไม่รู้จักพระเจ้าแต่หลังจากที่เรารู้จักพระเจ้าแล้วเราก็ต้องรู้ว่าหนทางแห่งความสว่างพระเจ้าอยากจะให้เราเปลี่ยนไปทางแบบไหน พระเจ้าอยากจะให้เรากลายเป็นคนที่สัตย์ซื่อ เอาใจเจ้านายโดยการตั้งใจทำงานนะคะแล้ว มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเวลาที่เราขาดหายไปพวกเขาจะคิดถึงเรา เวลาที่เขามีปัญหาเขาจะมาปรึกษาเราเพราะว่าเขารู้ว่าคำปรึกษาของเรานั้นเป็นคำปรึกษาที่นำชีวิตไม่ได้นำการทำลายไปถึงครอบครัวของพวกเขา นะจากที่เราเคยพูดกับลูกค้าไม่ดีนะเราก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราเราจะเอาใจใส่มีความจริงใจกับลูกค้าเราจะบอกลูกค้าว่าสินค้าไหนดีคุณภาพแบบไหนดีกว่าและเราก็เรียนรู้ที่จะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าเพราะว่าเราอยากจะให้พวกเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดคุณภาพสินค้าที่ดีที่สุดการบริการที่ดีที่สุดจากเรานี่คือชีวิตของเราหลังจากที่เราได้รู้จักความสว่างแล้วเราต้องดำเนินอยู่ในความสว่างเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลจากพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็น ความสว่างนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามีชีวิตอย่างนี้มันเป็นการสำแดงให้เรารู้ว่าเราได้ร่วมสามัคคีธรรมกับ พระเจ้าของเรานะเพราะว่าได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเยซูคริสต์ด้วยโลหิตของพระองค์เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วความบาปผิดที่อยู่ในชีวิตของเราถูกล้างออกไปนะคะเราก็ไม่ลวงตัวเองอยู่ต่อไปเราอยู่ในความจริงนะ เมื่อเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเที่ยงธรรมพระองค์จะทรงยกบาปของเราแล้วพระองค์จะประทาน ชีวิต ที่บอกว่าเราชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้า นะคะ ดังนั้นเราต้องบอกว่าเราเป็นคนที่สะอาดบริสุทธิ์อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วและเราก็จะไม่มีชีวิตอยู่ในความบาปอีกต่อไป แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราสำแดงและเป็นพยานว่าพระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่มุสาพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เป็นความจริงสิ่งที่พระองค์ทรงพูดในพระคำของพระองค์ทำให้เรา นะรักที่จะดำเนินอยู่ในความจริงตามแบบอย่างเดินไปกับพระคำพระเจ้า นะคะหลายครั้งเวลาที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยเราจะเจอคนที่เราประกาศนะเขาก็จะพูดว่า เนี่ยนะ ป้าเป็นคนดีนะป้าไม่เคยพูดปดเลยสักครั้งเดียวไม่เคยโกหกเลยสักอย่างเดียวนะป้าไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลยชีวิตป้าเนี่ยดีมาก ใครมารู้จักป้านะก็อยากจะคบป้าเป็นเพื่อน นะคะป้าดีมากเลยป้าไม่ต้องการ ให้ใครมาช่วยหรอกนะป้าทำแบบเนี้ยดีแล้วทำดีไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะพูดแบบนี้ แต่พระคัมภีร์น่าแปลกใจนะที่พระคัมภีร์พูดอยู่อย่างชัดเจนในมาระโกบทที่2ข้อที่17ซึ่งพี่น้องหลายคนเนี่ยจำได้แล้วก็ท่องได้นะพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่า ครั้นพระเยซูทรงทราบดังนั้นจึงตรัสแก่เขาว่าคนเจ็บต้องการหาหมอ แต่คนไม่สบายคนสบายไม่ต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรมแต่เรามาเรียกพวกที่ ท่านเรียกว่านอกรีต นอกจาก เราซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นคนบาปเป็นคนที่ไม่พร้อมเป็นคนที่ทำดีขึ้นสวรรค์ไม่ได้ เราไม่ได้ดี 100% มาตรฐานของเราเนี่ยนะเป็นมาตรฐานที่ทำให้เรา ไปสวรรค์ไม่ได้คนพวกนี้ก็คือคนบาป พวกเขาต้องการพระเจ้า แต่ใครก็ตามนะยกตัวอย่างเหมือนกับที่ป้าเมื่อกี้ที่กาญจนาพูดมาเนี่ยพวกเขาถือว่าพวกเขาเป็นคนดีพวกเขาสบายดีเขาไม่ต้องการพระเยซูมารักษาชีวิตที่ป่วยของเขา นะชีวิตที่เขาต้องการพระเจ้าเขาไม่ต้องการเพราะว่าเขามีแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกว่าจิตใจของเขาป่วย วิญญาณของเขาต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้า พวกเขาก็จะไม่พบพระเจ้าองค์นี้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราเจอคนแบบนี้ได้แต่อธิษฐานแล้วขอให้พระเจ้าช่วยเหลือพวกเขานะคะ เพราะว่า นอกจากจะทำให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเปลี่ยน เขาให้เขาได้ตระหนักว่าพวกเขาเป็นคนบาปเป็นคนไม่ดีพวกเขาเป็นคนพูดปดพวกเขาทำดีไม่ได้ 100% พวกเขาถึงจะต้องการพระเจ้าพวกเขาถึงจะต้องการพระเยซูนะดังนั้นหนุนใจเราวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราก็จะต้องไม่ทำให้พระเจ้าของเราเสียเกียรติเราไม่ทำให้พระเจ้าหรือว่าคำพูดของพระเจ้าเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่จริง ชีวิตของเราก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ถ้าเราเป็นลูกของความสว่างเราก็อยากจะอยู่ในความสว่าง เราไม่อยากที่จะกลับไปเดินอยู่ในความมืดแล้วอะไรที่พระเจ้าไม่ชอบเราก็ไม่อยากจะทำ ดังนั้นเราจะระมัดระวังชีวิตของเราในการตัดสินใจทำอะไร เราจะคิดถึงพระเจ้าว่าเราจะพอพระทัยพระเจ้าไหมนะเราทำแบบนี้พระเจ้าจะเสียใจไหมนะถ้าเราทำแบบนี้พระเจ้าจะดีใจหรือเปล่านะ เวลาส่วนใหญ่เราจะคิดถึงพระเจ้าและพันธกิจของพระเจ้า มากกว่าการงานของเรามากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าความสุขสบายของตัวเองนี่แหละค่ะที่จะบ่งบอกเราให้เรารู้ว่าเราเป็นลูกของความสว่างเราเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆนะขอพระเจ้าที่ทรงหนุนใจเราและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและให้พระเจ้าสร้างชีวิตของเราใหม่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนาะให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเป็นความสว่าง และลูก วันนี้ลูกได้มาเป็นลูกแห่งความสว่างแล้ว ลูกอยากจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำลูกในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดการกระทำของลูกให้จะสอดคล้องกับสิ่งที่ ลูกเชื่อพระคำของพระเจ้าสอดคล้องว่าลูกเป็นลูกของพระเจ้าพระเยซูคริสต์จริงๆขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเสริมกำลังลูก เวลาที่เราเผชิญปัญหาอะไรก็ตาม ให้เราระมัดระวังชีวิตของเรา เพื่อชีวิตของเราจะถวายเกียรติพระเจ้า ให้เราแบกกางเขนของพระเจ้า ภาระใจของพระเจ้าที่พระองค์มอบให้กับเรา ยินดีที่จะแบกกางเขนนั้นและตามพระองค์ติดๆ ไม่ห่างจากทางของพระองค์ ขอฝาก ตลอดทั้งวันของพี่น้องและทุกๆคนไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ